แล้วพระบรมศาสดาของลูกก็จะยิ่งใหญ่กว่าลูกหลายเท่าพันทวีสิ พระสารีบุตรก็ตอบว่าใช่แล้วโยมแม่ นางสาลีพราหมณีเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน พระสารีบุตรก็เลยเทศให้ฟังเรื่องอริยสัจธรรมสี่ประการ เรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับทุกข์ สรรเสริญคุณพระรัตนตรัยจบ นางสาลีพราหมณีได้บรรลุโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา เมื่อเป็นพระอริยบุคคลโสดาบันในพระพุทธศาสนาเข้าใจธรรมะแล้ว นางสาลีพราหมณีก็บอกว่าลูก เมื่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ดีอย่างนี้ ทำไมไม่บอกแม่ตั้งแต่แรกเล่านะ ตอนนี้พระสารีบุตรป่วยหนัก โอ้ย นางสาลีพราหมณีตอนนี้ทุกข์เสียแล้ว ลูกของเรานะ พบธรรมะ ทำไมลูกจึงทรมานแม่ถึงเพียงนี้ ให้แม่ทนทุกข์ทรมานอยู่หลายสิบปี พระสารีบุตรเมื่อโปรดโยมมารดาคือนางสาลีพราหมณีเสร็จแล้ว ท่านก็ถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว พระจุนทะน้องชายอยู่ใกล้ๆ ก็บอกว่าตี 5 แล้วหลวงพี่นะ พระสารีบุตรก็บอกว่า ท่านทั้งหลายจงประคองกายของเราให้ลุกขึ้นเถิด ภิกษุทั้งหลายก็มาประชุมกัน ธรรมเนียมพระอริยบุคคลก่อนที่ท่านจะนิพพาน ท่านจะเป็นการกล่าวขอขมาลาโทษซึ่งกันและกัน ว่าหากว่ากระผมได้ทำผิดล่วงเกินต่อท่านทั้งหลายด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมแก่กระผมด้วยเถิด ภิกษุทั้งหลาย 500 ซึ่งเป็นบริวารของท่านพระสารีบุตรก็กราบที่บาทมูลที่แทบเท้าของพระสารีบุตรว่า ท่านอาจารย์ครับ พวกกระผมต่างหากจะต้องขอขมาลาโทษท่านพระอาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์มาขอโทษผม ต่างแสดงสามีจิกรรมซึ่งกันและกัน คำว่าสามีจิกรรมก็คือการขอขมาลาโทษซึ่งกันและกัน ขอให้ไม่มีโทษ เสร็จแล้วพระสารีบุตรก็เอาจีวรมาคลุมโปงนอนเข้านิโรธสมาบัติ แล้วท่านก็นิพพานในปัจฉิมยามราตรีนั่นเอง นี่ถ้าเราจะไปบอกว่าคนที่มีบารมีจะต้องมีบุญ ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็คงยาก อย่างแม่พระสารีบุตร โอ้ย กว่าจะได้โปรดได้นะ จนอายุพระสารีบุตร 80 แม่ก็อายุจะ 100 อยู่แล้ว อย่างอุปกาชีวกก็เหมือนกัน ท่านได้พบพระพุทธเจ้าตั้งแต่พรรษาแรกตั้งแต่ตอนตรัสรู้ได้ลูกแล้ว เมื่อแต่งงานก็คงไม่ถึงปีหรือ2 ปี 3 ปีนี่แหละ จึงได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็เข้าสู่นิพพาน นี่คนมีบารมีเนี่ยต้องอาศัยการฟัง ฟังแล้วจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บรรลุเป้าหมายคือมรรคผลนิพพาน จึงจะเข้าสู่สภาวะธรรมนั้นๆได้นะ โอ้ยถ้าไม่ได้ฟังธรรมจะไปบอกว่าคนบวชมาที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเป็นคนมีบุญ พวกมิจฉาทิฏฐิ มันก็เป็นคนไม่มีบุญ เหตุที่ไม่มีบุญเพราะคนเหล่านั้นไม่ได้เฝ้าพระพุทธเจ้าไม่นั่งใกล้พระพุทธเจ้าไม่ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านเหล่านั้นจึงสร้างกรรมทำชั่วตายแล้วก็ไปหมกไหม้ในนรกอเวจี แม้ประเทศไทยของเราก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าพระพุทธศาสนาจะยืนยงอยู่ในประเทศไทยและคนไทยจะเป็นสัมมาทิฏฐิ อย่าว่าจะสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิก็มากมายเต็มบ้านเต็มเมือง นี่เราก็ต้องนึกต้องคิดกันแหละ ฉะนั้นความดีมันไม่ได้อยู่ที่ตัวคน ความดีมันอยู่ที่การกระทำ ความดีมันอยู่ที่การสะสม แต่ว่าการสะสมเนี่ยมันเป็นเหตุนำสิ่งที่ถูกต้องมาสู่ตัวของเราเอง ถ้าเราสร้างความดีเราก็อย่าท้อใจในการสร้างคุณงามความดี อย่าเบื่อหน่ายในการทำความดี เพราะการสะสมทำคุณงามความดีมันเป็นเหตุนำความสุขมาให้ พระเถระหลายรูปต้องอาศัยการสร้างบารมี และบารมีดังกล่าวนี้ญาติโยมบางคนนี่ก็ต้องคิดเหมือนกันนะโอ้เรามีโรคภัยไข้เจ็บมาก ทำยังไงโรคภัยจะไม่มาเบียดเบียนเราบางคนเนี่ยนึกถึงกรรมที่ตนกำลังได้รับผล เลยหาหยูกหายาเอาไปถวายพระเจ้าพระสงฆ์ อุปถัมภ์เลี้ยงดูพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ป่วยไข้ไม่สบาย ปฏิบัติพระไข้นั่นพูดง่ายๆคิดว่าอาหารคาวและหวานพระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่จะลำบากก็เลยเตรียมอาหารคาวและหวานไปส่ง หาหยูกหายาไปบำรุงอุปถัมภ์อุปถาก นี่ก็เป็นการสร้างบุญจิตเนี่ยมันสร้างภาพ บางคนก็บอกโอ้เราเนี่ยโรคภัยมากทั้งโรคภายในโรคภายนอก สร้างห้องน้ำถวายพระศาสนา แก่พระเจ้าพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรม พระเจ้าพระสงฆ์ที่ศาสนาธรรมะที่ปฏิบัติธรรมอยู่สะดวกสบายไม่ลำบากในการเข้าห้องน้ำห้องส้วม บางทีห้องน้ำห้องส้วมบางวัดเนี่ยเข้าไปแล้วก็ทำกิจส่วนตัวไม่ได้นะ มันสกปรก อาตมาก็คิดเหมือนกันญาติโยม ถ้าเราได้สร้างสถานลานธรรม มีศาลาปฏิบัติธรรม และเราได้สร้างห้องน้ำห้องสุขาขึ้น จุดประสงค์เพื่อจะให้คนไปปฏิบัติธรรมเขาไม่เกิดความทุกข์ ได้อาบน้ำ ได้ใช้สรีระกิจส่วนตัว มันคลายทุกข์เบาทุกข์ แล้วก็ยิ่งเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ทรงศีลด้วย มันก็เป็นบุญเป็นกุศลไม่น้อย คิดอย่างนี้ก็มี อาตมาก็คิดอย่างนี้ บางคนก็บอกว่าสร้างวัดสร้างศาลา เอาหลังคามันก็ดี เพราะว่ามันบังแดดบังฝน บางคนก็บอกว่าเทพื้นมันจะได้นั่งพักผ่อนให้สบาย เอาเถอะญาติโยม คำว่าการสร้าง มันอยู่ที่เจตนาสร้าง ถ้าเจตนาในการสร้าง บุญกุศลนั้นมันก็สัมฤทธิ์ ถ้าเราไม่สร้าง เจตนา การสร้างมันเป็นเหตุทำให้บุญของเรานั้นได้สำเร็จได้รุล่วงไป นี่แหละเป็นมงคลตัว ส่วนบางคนนี่ก็ วัดวาอารามเขาสร้างบริบูรณ์แล้วก็ไปจัดสถานที่การปฏิบัติวัดโน้นวัดนี้ ไปสอนธรรมะพาปฏิบัติธรรม สิ่งใดที่ตนเองมีความสามารถก็แนะนำพร่ำสอน ให้เขารู้จักรูป ให้รู้จักนาม รู้จักสภาพความจริง สภาวะธรรมตามความจริง อย่างนี้ก็เป็นการบำเพ็ญบารมีในการสร้างบุญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานี้ ความบริบูรณ์ของการปฏิบัติธรรมก็คือหลักปริยัติเนี่ยต้องฟัง ทานเป็นอย่างไร ศีลเป็นอย่างไร สมาธิเป็นอย่างไร ปัญญาเป็นอย่างไร ทำอย่างไรบุญกุศลมันจะได้มาก ได้บุญมาก นี้เราก็ต้องอาศัยการฟัง ถ้าเราฟังแล้วเราเข้าใจผลมันก็เกิดขึ้น ทานมันก็มีผลมาก แต่ศีลที่บุคคลรักษามีอานิสงส์มากกว่าทาน สมาธิอันบุคคลอบรมแล้ว มันมีอานิสงส์มากกว่าทานกว่าศีล แต่ปัญญาที่บุคคลปฏิบัติท่านบอกว่าเป็นยอดบุญ ในทางพระพุทธศาสนา เป็นการปฏิบัติตนให้พ้นจากกองทุกข์ เรียกว่านิยานิกธรรมนะ นิยานิกธรรมแปลว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธรรมะที่นำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ คือปฏิบัติแล้วไม่ทุกข์พูดง่ายๆ ที่เป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของกาย ที่เป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของจิต ผู้ปฏิบัติธรรมมันเข้าใจปัญ ยายเลยวางกายวางว่าตาน้อย มันไม่เป็น แต่ถ้าคนไม่เข้าใจหลักทางธรรม ถามว่ากายเป็นทุกข์เข้าใจถูกคิดว่าเราทุกข์ ถ้าเข้าใจถูกคิดว่าเราทุกข์ คนที่เป็นทุกข์ก็คือเรา ปัญญาไม่เกิดเลยไม่ได้ เหตุใดพระอาตมาเกิดขึ้นมาแล้วมัน ถอนทุกข์ในที่นี้คือถอนตัวอุปาทาน อุปาทานคือเข้าไปยึดถือ พอเข้าไปยึดไปถือว่ากายเป็นเรา เข้าไปยึดไปถือว่ากายเป็นเรา ถ้าเราถอนอุปาทานออกแล้ว ที่เป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของรูป ที่เป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของนาม ทางความจริงมันเลยคลายทุกข์ได้ ถอนทุกข์ออกจากจิตใจ ไม่เป็นทุกข์ เรามาปฏิบัติธรรมนะ เราจะทำประชาให้เขาไม่ใช่ไปยกขโยงไปประชา ไม่ใช่ไปอิจฉาริษยาเขาเมื่อเขาสร้างความดี ไปทำบุญตรงไหนแกน่าละสิจึงไปกัน บางคนพูดอย่างนี้ก็มีนะญาติโยม น่าคิด บางคนก็บอกว่าเห็นเขาทำบุญก็ยกมืออนุโมทนาสาธุการ จิตใจน้อมไปในการบำเพ็ญบุญ อาตมาได้ไปร่วมกับงานปฏิบัติธรรม ญาติโยมหลายท่าน ไปนั่งทานอาหารในโรงฉัน มองดูหลังคาเพดานอากาศมันร้อน คนมีปัญญา คนมาปฏิบัติ อากาศเย็นนั่งทานอาหารไม่ผิดหวัง นั่งทานอาหารไปเหงื่อก็แตก โยมก็เลยมีความคิดไปซื้อพัดลมมาติดที่โรงครัวโรงทานอาหาร นี่คนมีปัญญา ปฏิบัติธรรมไปดูสิ ถามว่าไปดู ถามว่าท่านนั่งตรงไหนนอนตรงไหน ก็นั่งตรงพื้นนอนตรงพื้น อ้าว โยมไปดู เกิดโรคเหน็บชา เกิดนอนสบาย ไปซื้อเสื่อมาปู ถามว่าในห้องกรรมฐานพัดลมไม่มี อาจารย์ท่านบอกว่าคนปฏิบัติธรรมมันต้องอยู่แบบง่ายๆ อย่าไปกังวลอะไรพัดเล่าพัดลมนะ โยมก็ไปซื้อพัดลมมาติดให้ ห้องน้ำมันไม่สะดวกในการนั่งอาบแบบนั่งสบายถ่ายสบาย ก็ไปเอาส้วมที่มีโถส้วมที่นั่งได้มาวางมาติด นี่คนมีบุญมันมองบุญออก จงเอาบุญ เป็นการสะสมบุญมันบริสุทธิ์ เรามามองเห็น อาตมาพอเห็น หลวงพ่อท่านอนุโมทนาทานบุญ ท่านบอกว่าคนที่ถวายอาสนะให้นั่งปฏิบัติธรรม หลวงพ่อท่านได้ยกอุปมาเปรียบเทียบว่าโสติยพราหมณ์ เป็นคนเกี่ยวหญ้า เห็นพระพุทธเจ้าไม่รู้จะเอาอะไรถวาย เลยเอาหญ้า ดอกหญ้าแปดกำมือถวายพระพุทธเจ้า เขาเรียกว่าหญ้ากุสะเนี่ย แปดกำ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ เอาหญ้าคาแปดกำมือที่มีดอกนุ่มๆ เอาไปถวายพระพุทธเจ้าแปดกำ พระองค์ก็เลยเอาหญ้านั้นไปปูเป็นบัลลังก์ นั่งบำเพ็ญบารมี ตรัสรู้ในคืนนั้น อานิสงส์แห่งการถวายเสนาสนะทานมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ญาติโยมจะร่วมขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างถนนปลูกป่าก็ดี หรือจะร่วมสร้างศาลาก็ดี จะเป็นเสาเป็นพื้นเป็นหลังคา ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการ คนที่จิตเป็นกุศล ทำอะไรมันก็เป็นบุญนะ เป็นบุญ บุญที่เกิดขึ้นจากการกระทำ และบุญเนี่ยมันเตือนสติ ทำบุญช้าส่งผลมันก็ช้า อย่างอุปกาชีวกแทนที่เจอพระพุทธเจ้ารีบจะฟังธรรม กับบารมียังไม่เข้าถึงความแก่กล้า จนเมียไล่หนีจากบ้านแล้วจึงสำนึกบาป พูดง่ายๆ เวลาเมียไล่หนีจากบ้านจึงนึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าโปรดก็ได้บรรลุธรรมเช่นเดียวกัน ส่วนภรรยาของอุปกาชีวกเมื่อสามีขายหน้าหนีไปสู่สำนักนางภิกษุณี บวชเป็นนางภิกษุณี บรรลุเป็นพระอรหันต์ ส่วนลูกชายคือสุภัททะ เห็นพ่อก็บวช เห็นแม่ก็หนีไปบวช ตนเองเลยไปบวช นี่ญาติโยม เป็นสุภัททะภิกษุ รู้สึกว่าจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน นี่บารมีมันเตือนนะ มันเตือนทำให้เรานั้นได้บรรลุเป้าหมาย บุญเป็นเหตุนำเราเข้าสู่การบรรลุธรรมเห็นธรรม อย่าไปคิดว่าจะทำเมื่อนั้นจะทำเมื่อนี้ โอกาสพร้อมเราก็ทำกัน อย่างไรก็ตามว่าบุญที่ทำนี้มันก็จะอำนวยพร อำนวยประโยชน์ทำให้เรานั้นเกิดความสุขในกาลเบื้องหน้า ทั้งปัจจุบันด้วยอนาคตผลด้วย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมะคลายทุกข์วันนี้ก็มาถึงท้ายรายการ อาตมาภาพผู้บรรยายในรายการธรรมะคลายทุกข์ต้องจากลาสาธุชนไปเพียงแค่นี้ ขอความผาสุกความสวัสดี จงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่าน ขอเจริญพร วันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์ก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ญาติโยมสาธุชน เรื่องข เรื่องของความเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของสัตว์โลก ทุกคนเกิดมาแล้วจะต้องพบกับสิ่ง